หรือว่าพบไหน จะเฝ้ารอ
อีเพื่อน เองจงวางมือบัดเดี๋ยวนี้ แล้วลงไปคอยที่ท่าน้ำเรือหลวงพิพิธมาถึงเมื่อไหร่ ให้เองแล่นขึ้นมาแจ้งกับข้า
เจ้าค่ะ
ข้าสั่งให้เองทำเยี่ยงไร
ไปที่ท่าน้ำเจ้าค่ะ ไปเฝ้าเรือหลวงพิพิธ
แล้วเองยังมัวมายืนท่องอยู่อย่างนี้เหรอ ไปสิ
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ดักดานจริง นี้
กวิน กวินมารับเฟื่องด้วย เฟื่องอยากกลับบ้าน
มาแล้วเจ้าค่ะน้ำข้าว
จงไปตบประตูเรียกนางสายให้มารับไปให้นางผู้นั้นกินเถิด
เจ้าค่ะ
นาย นายตื่นเถอะเจ้าค่ะ
สาย
นาย
นางสายเปิดประตูรับให้หน่อย นางสาย นางสายเปิดประตูรับหน่อย
จ้าป้า ไม่ได้การแล้วป้าอ่ำ ตัวนางร้อนจีทีเดียว
หน้าตาผิวพรรณงดงามราวกับชาววัง
แต่นุ่งห่มแปลกนักป้า ข้าไม่เคยเห็นเยี่ยงนี้มาก่อน
นางมาจากที่ใดกันหนอ
ยาย ยายจ๋า ยาย ยาย
อย่างไร ยังไม่รู้สึกตัวเลยหรือ
ยังค่ะ
ยังเจ้าค่ะ เจ็บปวดด้วยโรคอันใดข้าก็หารู้ไม่ สาย เร่งเช็ดตัวให้นางด้วยเถิด
เจ้าค่ะ
แม่ แม่จ๋า
นางเป็นอย่างไร รู้สึกตัวแล้วหรือหาไม่ ได้ยินเสียงข้าหรือหาไม่ นาง เจ็บป่วยอย่างไรจงออกปากมาเถิด จู่ไทยนี่หาเรื่องให้ข้ายิ่งนัก นำนางผู้นี้มาบนเรือนข้าเจ็บป่วยด้วยโรคอันใดก็หารู้ไม่
ลองให้ดื่มน้ำข้าวดูดีไหมเจ้าคะ เผื่อจะได้มีแรง
จงช่วยลองหลังนางข้าจะลองป้อนน้ำข้าวดู
เจ้าค่ะ
จากเย็นเสียหมดแล้ว
เฟื่องคิดถึงแม่
ข้าจะป้อนน้ำข้าว จงลืมตาดูเถิดนะ น้ำข้าวแม่โพศพกินซะเจ้าจะได้มีแรง จงกินซะให้หมดเถิด ดูสิเหงื่อออกแล้ว ไข้น่าจะส่างได้เร็ว
หนาวอีกแล้ว
หนาว
นอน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 ลงมานอนลงมานอนลงมานอนลงมา
ข้ายังไม่วางใจนะสาย เจ้าจงเฝ้านางตรงนี้เถิดอ่ำจงกลับไปทำงานข้างล่างของเจ้า
เจ้าค่ะ
บ้านหรือยัง นานนะ
เอกสารทุกอย่าง หรือว่าหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยธีรพัฒน์ต้องเอามาให้อาจารย์
หายไปหมดเลย เสือเท่าเท่าเล่ คุณปู่รู้เรื่องที่คุณเฟื่องหายตัวไปใช่ไหมครับ
รู้แล้วรู้จากข่าวโทรทัศน์นะ
แล้วทราบไหมครับว่าเธอหายไปไหน
แล้วหายไปไหนอ่ะ
ผ้าเช็ดมือขอรับ
ต่อไปนี้ฉันจะเรียกแดงว่ากวินนะจ๊ะ
เมื่อครู่เจ้าเรียกกวิน ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายสิคะ
คิดถึงจนต้องเอ่ยปากเรียกชื่อเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามเธอกลับมาให้ได้ เจ้ามาจากที่ใดกันแน่
ฉันมาจากปีพ.ศ. 2551 ตอนที่ฉันอยู่ในเวลาของฉัน คุณหลวงก็เคยเรียกฉันด้วย เราเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน
กระนั้นเลย